เป็นข่าวใหญ่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับ Brooklyn Nets เมื่อปิดดีลการเสริมผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์ มั้งนะ ยังคงเป็นอยู่ อย่าง Blake Griffin เข้ามาเสริมทีม เพื่อหวังแปลงร่างก้าวข้ามความเป็นซุปเปอร์ไซย่าอีกครั้ง หลังจากได้ตัวไคลีเออร์วินและ kevin durant มาแล้วก่อนหน้า พร้อมดีลที่มองแล้วยังคงกังขาว่าคุ้มหรือไม่ ที่พวกเขาเอาเหล่าดาวรุ่งแล้วก็สมดุลทีมไปแลกกับ james harden เริ่มต้นดีลนี้ Blake Griffin เนี่ยดูจะหมดอนาคตกับดีทรอยต์พิสตันครับ ทั้งเรื่องนอกสนามหลักๆเลยก็ค่าเหนื่อยมหาศาล ที่ณปัจจุบันก่อนที่จะยกเลิกสัญญาเนี่ยค้างกันอีก สอง ปี สามสิบหก ล้านเหรียญในปีนี้และ สามสิบเก้า ล้านเหรียญในปีหน้า ในสนามผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อาการบาดเจ็บและฟอร์มการเล่นที่เปลี่ยนไปทำให้ฟอร์มของ Blake Griffin ดูไม่ดุดันเท่าไหร่นักครั้งล่าสุดที่ลงเล่นก็คือวันแห่งความรักที่ผ่านมา พร้อมสถิติในฤดูกาลนี้ หกร้อยยี่สิบหก นาทีในสนามตลอด ยี่สิบ เกม มีค่าเฉลี่ย สิบสองจุดสาม แต้ม ห้าจุดสี่ รีบาวด์ แล้วก็ สามจุดเก้า แอสซิสต์ เมื่อสองเรื่องนี้มาบรรทบจบกัน เรื่องการแยกย้ายจึงต้องเกิดขึ้นนะครับ เบลคตัดสินใจ buyout สัญญากับ Detroit Pistons เพื่อหาทีมในระดับที่เขาต้องการทีมแบบไหน ทีมแบบนั้นก็คือทีมที่ลุ้นแชมป์ในปีนี้หรือที่เขาเรียกกันว่า Win Now ซึ่งพิสตันโอเคอยู่แล้วครับ เพราะว่าสถิติในการเล่นเนี่ยก็ดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ ในภาพรวมของทีมอาจจะไม่ได้มองในเกมเพลย์ออฟแล้วก็คงต้องสร้างทีมกันใหม่ ดังนั้น อนาคตกับ Blake Griffin ก็ดูไม่น่าจะคุ้มค่ากันแล้วอีกต่อไป สู้ลดค่าใช้จ่ายไปเลยดีกว่านะครับ อย่างน้อยก็ถือว่าจากกันด้วยดีทุกสิ่งเลยมาจบที่ Blake Griffin เนี่ยย้ายมาซบเนสนะครับ ซึ่งตามระดับภาษีฟุ่มเฟือยที่ทีมแบกเอาไว้อยู่ ข้อเสนอที่ดีที่สุดของ Blake Griffin เนี่ยเป็นไปได้อยู่แค่ระดับกลางๆเท่านั้นเองครับ ตกอยู่ที่ ห้าจุดเก้า ล้านเหรียญ อย่างไรก็ตามเนี่ยตามข่าวบอกว่าเบลคเนี่ยแฮปปี้แล้วครับที่จะรับแค่ หนึ่งจุดสอง ล้านเหรียญ พร้อมเลือกเสื้อหมายเลขสองมาสวมใส่ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตามปีหน้าเนี่ย Blake Griffin ก็จะได้เงินอีกนะครับ จาก Detroit Pistons อยู่ ยี่สิบเก้าจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกา โดยตลอดอาชีพเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเองนะครับ และนี่คือเรื่องทั้งหมดเรื่องนอกสนาม จบแบบนี้ ไม่ไม่หนีกันไปไหนแล้วครับ สุดแท้แต่ว่ารายละเอียดจะระบุออกมาอย่างไรในท้ายที่สุดนะครับ เอาละวนไปวนมาเข้าสู่ประเด็นสำคัญกันดีกว่า กับการโยกย้ายถ่ายโอนครั้งนี้เนี่ยคำถามแน่นอนครับว่ามันเหมาะหรือไม่เป็นกู๊ดดีลขนาดไหนที่การย้ายครั้งนี้จะส่งให้ Brooklyn Nets ไปได้ถึงแชมป์เลยหรือเปล่า งานนี้งานคอวยก็ต้องมาแล้วครับ มาเลยครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะกัน เริ่มต้นกันที่ Blake Griffin พอสอนี้ เขาเป็นผู้เล่นแบบไหนกันแน่ เอาจากภาพจำที่ทุกคนมีกันก่อนนะครับ ภาพจำเนี่ยแน่นอนว่า Blake Griffin คือแชมป์สแลมดังที่กระโดดข้ามรถในปี สองพันสิบเอ็ด คว้าแชมป์ไป มันเป็นภาพติดตาครับว่านี่สิคือเจ้าเวหา เวลา dunk เนี่ยก็โอ้โห dunk เป็นว่าเล่น dunk อย่างเมามัน โดยเฉพาะในยุค Lob City นะครับที่มี Blake Griffin ดีอันเดรจอร์แดน แล้วก็คริสพอลในสีเสื้อของ แอล เอ Clippers เนี่ย dunk กันจนห่วงย่นเลยนะครับพ่นไฟจนผู้บรรยายเสียงภาษาไทยเนี่ยเกมเกมหนึ่งร้องโอ้โหกันจนเหนื่อยเลยครับ เกมรับแม้จะโดนรัศมีเกมรุกกลบไปบ้างนะครับ แต่เรื่องดังกล่าวก็ไม่ใช่จุดบกพร่องของเขาแต่อย่างใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม rebound เกมวงในที่วัดกันด้วยความแข็งแกร่งและพละกำลัง และแน่นอนที่สุดนะครับ ในฐานะไม้ตีแมลงวันใต้แป้น Blake Griffin พร้อมขึ้นวัด พร้อมขึ้นหวดกับทุกวัย ทุกเพศ ทุกคนครับ เชื่อแน่ว่านี่คือภาพจำที่เราท่านท่านมีต่อเขานะครับ แต่ทว่าในปัจจุบันครับ หากว่ากลับไปมองย้อนสถิติ Blake Griffin ที่เป็นอาจไม่ใช่ Blake Griffin ที่คุณเคยเห็นแล้วก็ได้ครับ เอาชัดๆเลยนะครับ ตั้งแต่ที่เขาผ่าตัดเข่าซ้ายเมื่อเมษายนปี สองพันสิบเก้า รอบหลังเนี่ยนะครับ พักฟื้นมายาวนานทำให้เกมของ Blake Griffin เนี่ยเปลี่ยนไปครับ ในฤดูกาลนี้กับ Detroit Pistons เขายังไม่จบด้วยการ dunk เลยแม้แต่ครั้งเดียว จากทั้งหมด ยี่สิบห้า เกมแล้วนะครับ ครั้งล่าสุดที่เขา dunk นะเป็นความพยายามครั้งล่าสุดเลยเนี่ยก็คือธันวาคมวันที่ สิบสอง ปี สองพันสิบเก้า จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับวันที่สิ้นสุดออลสตาร์ไปเนี่ยมีผู้เล่นในลีก dunk ไปแล้วทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบแปด คนนะครับ ที่สำคัญเนี่ย Blake Griffin เป็นผู้เล่นที่สูง หก ฟุต เจ็ด นิ้วขึ้นไปเพียงคนเดียวนะครับ ที่มีโอกาสทำแต้มถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง แต่ไม่เคยจบสกอร์ด้วยการ dunk เลย แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ นับรวมเกมรับไปด้วย หกร้อยยี่สิบหก นาทีในฤดูกาลนี้กับพิสตันเขามีเพียงแค่ สอง บล็อกเท่านั้นนะครับ ร้ายที่สุดคือเกมป้องกันใต้แป้นนะครับ อ่อนลงไปมากครับ หากว่าโดนใครหน้าไหนก็ตามเจาะเข้ามาทำแต้มในระยะ ห้า ฟุตรอบห่วง โอกาสเสียแต้มของ Blake Griffin เนี่ยมีถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นตัวเลขที่แย่ที่สุดในลีกเลยนะครับสำหรับผู้เล่นจำนวน สองร้อยหกสิบสอง ราย ที่ต้องป้องกันเกมใต้แป้นระยะดังกล่าวตั้งแต่ ห้าสิบ ครั้งขึ้นไป ดังนั้นใครที่เชื่อว่า Blake Griffin จะเข้ามาเติมเต็มเรื่องของความแข็งแกร่งเกมวงในให้กับ Brooklyn Nets <laughs> คุณอาจจะต้องคิดเสียใหม่แล้วนะครับ เพราะในตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นแบบ High Flyer เขาอาจจะไม่ใช่กลุ่มผู้เล่นที่เน้นศักยภาพร่างกายอีกต่อไป เดินทางมาถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวแฟนของ Brooklyn Nets จะตกใจเอาเสียเปล่าๆนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นแค่ภาพลวงตาเหรอการได้ซูเปอร์สตาร์ระดับออลสตาร์หกสมัยวัย สามสิบเอ็ด ปีทำไมมันไม่มีดีเลยสักอย่างเล่าอะไรมาเนี่ยชักไม่เชื่อชักโกรธชักเคืองแล้วนะ เกมรุกก็ไม่ดุเดือดเหมือนเคยแถมเกมวงในที่คาดหวังว่าจะมาช่วยอุดเอาไว้หน่อยเข้ามาเพิ่มความแข็งแรงความดุดันซะหน่อยก็ดูที่จะไม่ได้เรื่องอะไรสักเท่าไหร่นักแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมไม่ได้บอกว่า Blake Griffin ตอนนี้เป็นผู้เล่นที่หมดศักยภาพแล้วแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่สิ่งที่ผมพยายามจะบอกนั่นก็คือว่าดีลของ Blake Griffin เนี่ย ไม่ได้แย่อะไรครับเพียงแค่เขาเป็นผู้เล่นที่ไม่เหมือนเดิมแล้วเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีเล่นวิธีคิดในสนามอย่างแรกครับเรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงไปของ Blake Griffin มันดีหรือไม่ดีกันแน่เรื่องแรกเลยนะครับที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือว่า Blake Griffin ครับเขามีการปรับตัวเขามีการปรับเปลี่ยนจากเกม เอ็น บี เอ เนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับภาพใหญ่ของ เอ็น บี เอ เลยครับผู้เล่นวงในโบราณจะต้องปรับเปลี่ยนให้ทันเพราะว่าณปัจจุบันนี้ เอ็น บี เอ เนี่ยถูกความเร็วโดนความแม่นแล้วก็ระยะยิงที่เพิ่มขึ้น disrupt ไปจนหมดแล้วนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็น power forward หรือว่า center ทรงที่ใช้พละกำลังเข้าห้ำหั่นกันเพียงอย่างเดียวอยู่ไม่ได้ครับซึ่งเรื่องนี้ Blake Griffin เองก็รู้ตัวดีนะครับตั้งแต่ช่วงปลาย Clippers จนมาถึงอยู่กับ Detroit Pistons Blake Griffin ปรับเกมลงไปเยอะมากครับสิ่งที่ขึ้นมาอย่างเด่นชัดสิ่งที่เราได้เห็นจาก Blake Griffin นั่นก็คือเขามีการยิงระยะกลางที่แม่นยำนะครับตลอดสองฤดูกาลหลังการยิงระยะสองคะแนนของเขาน่ากลัวทีเดียวนะครับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเข้ามาเสริมเข้ามาเพิ่มเติมกับเกม post play ใต้แป้นที่โดดเด่นอยู่แล้วบวกกับความพยายามในการยิงสามคะแนนที่มากขึ้นนะครับแต่ว่าแม้ว่าสิ่งที่ยังต้องปรับเข้าไปอีกในการยิงสามแต้มนั่นก็คือทำอย่างไรจะให้มีความแม่นยำคงที่แล้วก็แม่นยำสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะปัจจุบันนี้นะครับด้วยอาการบาดเจ็บด้วยการห่างหายเกมในสนามแล้วก็อาจจะไม่ถูกกับโค้ชที่เปลี่ยนแปลงบ่อยของ Detroit Pistons แม่นที่สุดที่เขาเคยทำได้ตลอดสองฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ช่วงที่ฟอร์มแย่ๆก็เหลือแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่นั่นก็เป็นการประกาศแล้วนะครับว่าเขาพร้อมจะลงเล่นในบทบาทที่เล็กลงนะครับอาจจะไม่ต้องเป็นตัวหลักและอาจจะไม่ต้องเป็นเกมที่ค้ำอยู่ใต้แป้นในตำแหน่งที่ห้า เซนเตอร์หรือตำแหน่งที่สี่อย่าง power forward เขาเล่นเป็น forward วงนอกได้เขาเล่นเป็นตัวที่ drive ได้แล้วเขาก็ไม่ได้มีจำกัดรูปแบบการทำแต้มไว้ที่ห่วงอีกต่อไป เช่นกันกับการเล่นเป็นทีมนะครับ เขาหันมาสวมบทบาทตัวเก่าสามารถเล่นดึงจังหวะได้จ่ายบอลได้เป็นกำลังหลักให้กับทีมเช่นกันกับบทบาทที่เปลี่ยนไปเช่นเล่นอะไรได้บ้างเล่นบทเซนเตอร์ใน small ball line up นะครับเป็นตัวสำรองที่ลงมาคุมเกมใน line up ที่สองซึ่งจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ Brooklyn Nets ขาดมากครับอาจจะเป็นจุดที่ต้องการพอๆกับผู้เล่นวงใน ซึ่งสามารถไว้ใจได้สักราย ลองนึกภาพตามนะครับ หากทุกคนของ Brooklyn Nets กลับมาฟิตเต็มที่ เอาแบบสมบูรณ์จริงๆเลยนะ ห้า ตัวจริงเนี่ยสามารถจัดได้หลากหลาย แล้วก็ดูจะยืดหยุ่นทันทีนะครับ เมื่อมีทางด้านของ Blake Griffin เข้ามา ลองใส่เอาแบบบ้าดาราเลยครับ james harden ไคลีเออร์วิง kevin durant Blake Griffin แล้วก็ดีอันเดรจอร์แดน ไม่แน่นะฮะ นี่อาจจะเป็นตัววงใน ห้า ตัวจริงที่ดีที่สุดในลีกแล้วก็ได้นะครับ แล้วทีนี้หากเรามองถึงทางเลือกอื่นๆ หากปรับ Blake Griffin มาออกสตาร์ทเป็นตัวสำรอง ตัวจริงก็ใช้อย่างปัจจุบันที่มีอยู่นะครับ เป็นทางด้านของ james harden คู่กับทางด้านของไคลี โดยมีตัวรับคนขยันอย่างบรูซบราวน์นะครับ แล้วก็ให้ เค ดี เล่นตำแหน่ง สี่ ดีอันเดรจอร์แดนเล่นในตำแหน่งที่ ห้า แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะน่ากลัวทันทีครับ เมื่อสำรองจะมีอย่างโจแฮร์ริสมือแม่น มีตัวเก๋าวงในอย่างเจฟกรีน มีสเปนเซอร์ดินวิดดี้ที่ หากหายเจ็บเมื่อไหร่จะเป็นฟอร์มที่น่ากลัวมากๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสเปนเซอร์ดินวิดดี้เนี่ยตลอด สองถึงสาม ฤดูกาลหลัง ถือเป็นจอมทัพของทีมอย่างเต็มตัวเลยทีเดียวนะครับ ใส่ Blake Griffin เข้าไปอีก เท่ากับว่ามีตัวสำรองที่เล่นได้ไว้ใจได้ถึง สี่ คน ดูแล้วก็ถือว่าเป็นการเติมเต็มที่ลงตัวทีเดียวนะครับ ทำให้ brooklyn Nets มีตัวผู้เล่นฝีมือดีระดับรับงานตัวจริงในทีมอื่นๆของลีกได้ตั้ง แปด คน แถมเป็นเกรด A บวกตั้ง สาม คนนะครับ แล้วก็ สอง คนนั้นเคยได้แชมป์มาแล้วด้วย ยังไงแบบนี้มีลุ้นแน่ๆนะครับไหนคู่แข่งร่วมสายก็ไม่ได้แกร่งจนโหดร้ายนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าทีมรวมดาราของบรุกลินนะตอนนี้สู้กับมิลวอกกี้บัคส์ได้อย่างสบายนะครับ ออกจะเหนือกว่าด้วยซ้ำเมื่อเข้าสู่ช่วงชี้เป็นชี้ตาย และด่านหินจริงๆของพวกเขาในสายเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะเป็นฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อสู้ได้ และถ้าทุกอย่างลงตัวเป็นใหญ่ในสายตะวันออกได้แล้วค่อยไปลึกกันนะครับถึงแชมป์ว่าจะไปถึงได้หรือเปล่าต้องดูกันที่คำตอบทีละเปลาะทีละเปลาะครับ สรุปแล้วนะครับการเล่าเรื่องครั้งนี้ที่อยากจะบอกนั่นก็คือว่าการได้มาซึ่ง Blake Griffin ของ Brooklyn Nets ไม่ใช่ดีลที่แย่อย่างที่ใครต่อใครเขากลัวกันนะครับ เพียงแต่มันไม่ถึงกับเป็นดีลที่ว้าว เบลคคงไม่ได้มีผลต่อการเข้ามาแบกทีมโดยตรง แต่จะมาเกื้อหนุนกับทีมในภาพรวมครับทำให้สตีฟ เนชและผู้ช่วยอย่างไมค์ ดีแอนโทนีมีทางเลือกมากขึ้น ว่าจะจับเขาลงในรูปแบบใดก็ตามนะครับ ยิ่งเจ้าตัวหิวกระหายอยากจะได้แชมป์แบบนี้เนี่ยน่าจะยอมทำทุกอย่าง ยอมรับทุกบทบาทที่ได้รับมาแน่นอนนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลย พวกมึงมึงทั้งหลายครับ Brooklyn Nets ช่วยหายเจ็บกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันสักทีนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Talk Time Sport Discussion นะครับ ไว้รอติดตามกันนะครับ ว่าเราจะมาบอกเล่าเรื่องราวของอเมริกันเกมส์เรื่องราวของวงการกีฬาเรื่องไหนกันบ้างในคลิปต่อๆไปนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ยช่วยๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้มีเรี่ยวมีแรงมีกำลังใจ มาบอกเล่ามาพูดคุยกันบ่อยๆแล้วครับ เอาละครับวันนี้ก็คือทั้งหมดของรายการเรานะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่มีความสุขยิ้มกว้างยิ้มง่าย เจออะไรก็ยิ้มผ่านได้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในอนาคตอันใกล้นี้ สวัสดีครับ